ออฟฟิศ 101 PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนสสิริชัยสิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Office 101 PRODx Podcast นะครับ หัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือจงทำชีวิตให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ A.A. Milne ได้กล่าวไว้ว่าการจัดระเบียบว่าจะทำอะไรบ้าง เป็นสิ่งแรกที่คุณต้องทำเพราะเมื่อคุณทำแล้วทุกอย่างจะไม่ปนกันมั่วจนคุณเวียนหัว อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าผมได้ทำอะไรหลายอย่างมากทำช่อง YouTube ทำงานนอกทำฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานประจำไปด้วยนะถ้านับเป็นหัวข้อหลักๆก็จะประมาณ 3 อย่าง ผมเป็นพนักงานประจำให้อีกที่นึงอยู่ และในความเป็นพนักงานประจำเนี่ยผมก็เปิดบริษัทของตัวเองด้วย แล้วในบริษัทผมก็จะมีการรับงานนอกมาทำเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็ทำช่อง YouTube ด้วย ซึ่งช่อง YouTube ตัวนี้ก็จะมีประมาณ 7 รายการ คือแบบมันเยอะมาก แล้วผมก็ต้องทำ post production ในส่วนของ motion graphic หรือว่า color grading ทุกรายการเลย ผมจะเขียนตารางไว้ว่าผมต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน มีอันไหนที่ยังไม่ทำผมก็จะไล่เขี่ยมันจะทำให้เราเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ คุณเป็นคนยุ่งมากจนไม่มีเวลาจัดระเบียบหรือเปล่าครับ ถ้าคุณถูกห้อมล้อมไปด้วยกองภูเขาเอกสาร แถมโต๊ะทำงานก็มีกระดาษโพสต์อิทเต็มไปหมด และลึกๆในใจคุณก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยยุ่งจริงเลย แม้แต่เวลาหายใจก็ยังไม่มี งานที่กองอยู่ทำเท่าไหร่ก็ทำไม่เสร็จ ทำนอกเวลาก็ไม่เสร็จ ผมอยากให้คุณลองฟังบทนี้ที่ผมจะพูดถึงนะ เพราะผมตั้งใจพูดกับคุณเฉพาะอันนี้คือคนเขียนเขาบอกมาในหนังสือนะที่คุณบอกว่ายุ่งจนไม่มีเวลาจัดระเบียบอะไรจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกครับแต่เป็นเพราะคุณไม่จัดระเบียบการทำงานต่างหากเลยทำให้ยุ่งจนหัวปั่นการที่คุณดูยุ่งไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลนะครับแต่เป็นโต๊ะทำงานในสำนักงานแค่ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปทั้งหมดเท่านั้นเองก็เหมือนรู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้ทำงานยุ่งจังเลยเราเป็นคนทำงานเก่งแล้วแหละจริงๆมันไม่ใช่นะครับต้องดูอีกทีว่ามันยุ่งในแบบไหนด้วยนะและการที่เราดูยุ่งทั้งวันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดด้วยนะมีการวิจัยเพื่อศึกษาเวลาที่ใช้ทำงานแต่ละวันของผู้บริหารผลการวิจัยพบว่าเวลาทำงานแต่ละวันของผู้บริหารร้อยละ 30-50 เนี่ยต้องหมดไปกับการค้นหาเอกสารแทบไม่อยากจะเชื่อเลยใช่ไหมอันนี้สังคมญี่ปุ่นเขาอาจจะมีการเรื่องการใช้เอกสารอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้เราก็ไม่น่าจะมีแล้วเนาะเดี๋ยวลองอ่านสิ่งที่ผู้เขียนเขาได้เขียนมานะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยให้เราเนี่ยมีชีวิตการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับตัวเขียนว่าเขาก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วเคล็ดลับเหล่านี้ก็จะช่วยพลิกชีวิตเขามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเนาะเรื่องแรกเลยคือทุกเช้าก่อนเริ่มทำงานในแต่ละวันเนี่ยเขาอยากให้เราใช้เวลาสัก15นาทีเขียนสิ่งที่ต้องทำในวันนี้นะครับจริงๆบทที่แล้วเขาบอกว่าเขียนตั้งแต่เมื่อวานเลยด้วยซ้ำตอน5โมงอะไรเงี้ยยังไงก็ต้องเขียนนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรต้องใช้เวลา1ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในการจัดระเบียบเอกสารหรือว่าจัดตารางงานในต่างๆนะครับจัดสรรเวลาสัก15นาทีในแต่ละวัน สะสางเอกสารบนโต๊ะจัดเก็บโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนกลับบ้านนะครับ ก่อนที่คุณจะกลับบ้าน ผมอยากให้คุณใช้เวลาสัก 15 นาทีลองไตร่ตรองถึงงานในวันพรุ่งนี้ว่ามีอะไรบ้างเป็นงานสำคัญ หรือเป็นงานเร่งด่วนพรุ่งนี้เราจะได้เตรียมตัว standby ทำได้ทันทีเลยนะครับ ใช้กล่องจดหมายขาเข้า inbox เป็นรายการสิ่งที่ต้องทำอีเมลเกี่ยวกับงานฉบับไหนที่คุณทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณย้ายอีเมลนั้นไปไว้เก็บโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องของการส่งตอบอีเมลเนาะ ถ้าใครมีการส่งตอบอีเมลถึงลูกค้าอะไรเงี้ย ลูกค้าต่างประเทศจะใช้อีเมลบ่อย ก็พยายามจัดเก็บระเบียบเรื่องของอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณไม่จัดการกับงานที่มีอยู่ให้ลุล่วงไปได้ จงอย่ารับเอางานใหม่มาเพิ่มเข้ามาอีก เขาบอกคนเราไม่ควรทำอะไรเกิน 3 อย่างครับ ไม่งั้นชีวิตจะยุ่งมาอย่างที่ 4นะครับ พยายามตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ดีและถูกต้องที่สุดตั้งแต่ครั้งแรก เพื่อจะได้ไม่ต้องกลับมาแก้งานดังกล่าวอีก เพราะรวมๆแล้วคุณอาจจะใช้เวลาแก้ไขงานมากกว่าการทำงานในครั้งแรกให้ดีไปเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับในการปรับเปลี่ยนชีวิตในเรื่องของเวลาให้มันดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ คุณจะได้ใช้คำว่ายุ่งน้อยลง เราจะได้มองเห็นภาพรวมงานที่เราทำทั้งหมดออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็จะรู้ว่ามีเวลาไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ ก็อย่าลืมไปทำตามเคล็ดลับของคนเขียนนะครับ มาร์ค เลคเคิลได้เขียนไว้เมื่อกี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Office 101 PODx Podcast ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ